การที่เราทุกคนล้วนมีความเก่ง และความถนัดที่แตกต่างกันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความหลากหลายเราแต่ละคนเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง หรือรู้สึกว่าคนอื่นมีความสามารถมากกว่าแต่ความจริงแล้วความเก่ง หรือความถนัดของแต่ละคนไม่ได้ถูกวัดด้วยมาตรฐานเดียว และไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้อย่างง่ายดาย ในแต่ละวันเรามักจะเห็นคนรอบข้างที่ดูเหมือนจะเก่งในด้านต่างๆ เช่น การเรียนรู้ที่รวดเร็ว การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือการเป็นผู้นำที่สามารถดึงดูดคนรอบข้างให้ร่วมมือได้ ซึ่งหลายครั้งเมื่อเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้เรามักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอหรือรู้สึกเหมือนกับว่า เราไม่มีคุณค่าพอในสายตาของคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำบ่อยนัก เพราะทุกคนมีจุดเด่นและจุดแข็งของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร การที่เราคิดว่าคนอื่นเก่งกว่าเราไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองคิดว่า เราเก่งในบางด้านแม้ว่า มันอาจจะไม่ใช่ด้านที่โดดเด่นเหมือนคนอื่นก็ตามเพราะแท้จริงแล้ว เราทุกคนล้วนมีความเก่งในเรื่องที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเก่งในด้านวิชาการบางคนอาจจะถนัดในงานที่ต้องใช้ทักษะทางศิลปะบางคนอาจจะเก่งในการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือบางคนอาจจะเก่งในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง แต่สิ่งที่ทำให้เราค้นพบความเก่งของตัวเองได้จริง ๆ คือการยอมรับในตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จักตัวตนของเราและรู้จักจุดเด่นของตัวเองแล้ว เราจะสามารถพัฒนาความสามารถในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ การที่เราจะค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตัวเองอาจจะต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ถ้าเรามุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ความสามารถเหล่านั้น จะค่อยๆเปิดเผย ออกมาเอง หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าความสามารถของเรายังไม่ดีพอ เพราะเราเห็นคนอื่นทำได้ดีกว่า หรือเรารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถไปถึงจุดที่ตั้งใจไว้ได้แต่จริง ๆ แล้ว การพัฒนาความสามารถของตัวเองต้องอาศัยเวลาไม่สามารถทำได้ในวันเดียว ถ้าหากเรามองโลกในแง่บวก และตั้งใจพัฒนาความสามารถของเราไปในทางที่ดีขึ้น เรื่อยๆ เราก็จะสามารถกลายเป็นคนที่เก่งในด้านที่เราเลือกได้ การที่เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้ แต่ไม่ควรให้มันเป็นปัญหาหรือขวางกั้นเราการที่คนอื่นประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องท้อแท้หรือหยุดพยายามแต่เราควรที่จะเอาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองว่า ถ้าพวกเขาทำได้เราก็ทำได้เช่นกันเพียงแค่เราต้องหาวิธีการและใช้ความพยายาม ในทางที่เหมาะสม การไม่ดูถูกตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราดูถูกตัวเอง และคิดว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้เราก็จะไม่พยายามพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เราสนใจ แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีและยอมรับตัวเองได้เราก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพของเราไปสู่จุดที่สูงขึ้นได้ คนเราทุกคนต่างมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน การพัฒนา และการค้นพบตัวเองไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในคืนเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลาและความพยายามไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาความเก่งของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าไม่มีความสามารถใดที่มาจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง และให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่าให้คำวิจารณ์ หรือการมองหาความเก่งของคนอื่น มาทำให้เราเสียกำลังใจ หรือทำให้เราคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ เมื่อเราตระหนักได้ว่าความเก่งและความถนัดของเรานั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเราจะเริ่มมองโลกในมุมมองที่เปลี่ยนไปเราจะไม่เสียเวลาพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่กลับเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีและพยายามพัฒนาสิ่งนั้นให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจึงเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ในชีวิตจริงไม่มีใครที่เก่งในทุกๆ ด้านคนที่ดูเหมือน จะประสบความสำเร็จมากมาย ก็ต้องผ่านความล้มเหลว และการพยายามหลายครั้งกว่าจะไปถึงจุดนั้น การที่เรายังไม่สามารถทำสิ่งใดได้ดีในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่มีวันเก่งได้สิ่งที่สำคัญคือความพยายามอย่างต่อเนื่อง และความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เราต้องเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราชอบอะไร เราทำอะไรได้ดี และอะไรคือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ คำตอบของคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถนำทางเราไปสู่การพัฒนาที่เหมาะสมกับตัวเองคนเราทุกคนมีพรสวรรค์ในด้านใดด้านหนึ่งแต่บางครั้งพรสวรรค์นั้นอาจไม่ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจน เราจึงต้องลองเปิดใจให้กว้างและลองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อค้นหาความถนัดที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการให้กำลังใจตัวเองเราควรพูดกับตัวเองในทางที่สร้างสรรค์ และมองเห็นข้อดีในสิ่งที่เราทำแม้ว่าในบางครั้งผลลัพธ์อาจจะยังไม่เป็นที่พอใจ แต่การรู้จักยอมรับความพยายามของตัวเองคือก้าวแรกที่จะทำให้เรากล้าเดินหน้าต่อไปนอกจากนี้เราควรห้อมล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่ให้กำลังใจ และสนับสนุนเราการได้รับการยอมรับและคำแนะนำจากคนที่หวังดีจะช่วยเติมพลังใจให้เราอย่างมาก ในทางกลับกันเราก็ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินผู้อื่น หรือเปรียบเทียบพวกเขากับตัวเราเองการเข้าใจว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิต และจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันจะช่วยให้เรารู้สึกสงบ และพอใจในตัวเองมากขึ้น ความหลากหลายของความเก่งและความถนัดในผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมดำเนินไปได้อย่างสมดุล และความแตกต่างเหล่านี้คือสิ่งที่ควรได้รับการเฉลิมฉลองไม่ใช่สิ่งที่เราควรใช้ในการแข่งขันกัน ท้ายที่สุดการไม่ดูถูกตัวเอง และการยอมรับในตัวเองคือกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในแบบของเราเองจงจำไว้ว่าทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเอง และทุกความพยายามที่เราทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีความหมายอย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ และอย่ายอมแพ้เพียง เพราะมันยากในตอนแรก เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเราเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้ถูกนิยามโดยการเป็นเหมือนคนอื่น เราจะเริ่มตระหนักถึงเส้นทางของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ชีวิตของแต่ละคนเปรียบเสมือนหนังสือที่เขียนขึ้น ด้วยประสบการณ์ความพยายามและการเติบโตในแบบของตัวเองเราแต่ละคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีคุณค่าที่สมควรได้รับการยอมรับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันหรือความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต ในโลกนี้ไม่มีความสามารถใดที่ไร้ค่าแม้แต่สิ่งเล็กๆที่เราทำได้อาจกลายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนอื่นตัวอย่างเช่นคนที่ถนัดด้านการฟังอาจมองว่าการนั่งฟังปัญหาของผู้อื่น เป็นเรื่องธรรมดา แต่ในสายตาของคนที่กำลังต้องการกำลังใจคุณสมบัตินี้อาจเปรียบเสมือนของขวัญอันล้ำค่าหรือคนที่เก่งในการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอาจไม่รู้เลยว่าทักษะนี้ช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับคนรอบข้างมากแค่ไหน เราไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณค่าการรู้จักตัวเองและยอมรับในสิ่งที่เราทำได้ดีจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นและมองเห็นโอกาสที่เหมาะสมกับตัวเราเองบ่อยครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากการเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนกับคนอื่นแต่มาจากการพัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ให้ดีขึ้นสิ่งที่เราอาจคิดว่าเล็กน้อยอาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่น การเดินตามเส้นทางของตัวเองยังช่วยให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำแม้ว่าเส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายการเรียนรู้จากความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตคนที่เรามองว่าเก่งและประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่มักจะผ่านความล้มเหลวมาไม่น้อยกว่าคนอื่นเพียงแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้และเลือกที่จะใช้บทเรียนเหล่านั้นเพื่อก้าวต่อไป เมื่อเราตั้งเป้าหมายในชีวิตสิ่งสำคัญคือการกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเราไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกกำหนดโดยความคาดหวังของผู้อื่นเป้าหมายที่ดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่ควรเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีคุณค่าและสามารถทำให้เรามีความสุขระหว่างทางการได้พัฒนาตัวเองทีละนิดในแต่ละวันคือความสำเร็จที่ยั่งยืนและสิ่งที่สำคัญคือการมองโลกในแง่ดีและมองเห็นศักยภาพในตัวเองเสมอ จงมองว่าความแตกต่างเป็นของขวัญไม่ใช่ข้อด้อยความแตกต่างของแต่ละคนเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ลองจินตนาการดูว่า หากทุกคนบนโลกนี้เก่งในเรื่องเดียวกันและมีความถนัดที่เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นและโลกนี้ก็คงขาดสมดุลแต่เพราะความหลากหลายของความสามารถและทักษะที่แต่ละคนมีเราจึงสามารถช่วยเหลือและสนับสนุนกันได้อย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจตัวเองในทุกสถานการณ์ไม่ว่า เราจะเผชิญกับความท้าทาย หรือช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนแอเราต้องจำไว้ว่า เราไม่ได้เดินเพียงลำพังความเก่ง และความถนัดของเราจะเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับโลกนี้ถ้าเรากล้าลุกขึ้นมาแสดงมันออกมา สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะให้เวลากับตัวเองในการค้นหาความถนัดหรือสิ่งที่เราหลงใหลบางครั้งเราอาจใช้เวลาเพียงไม่นานในการค้นพบสิ่งที่เรารักแต่ในบางครั้งอาจต้องใช้เวลานานกว่าที่จะพบเจอสิ่งนั้น แต่ไม่ว่าจะเร็วหรือช้าการค้นพบตัวเองเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเสมอ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคุณคือคนเดียวที่สามารถกำหนดเส้นทางของคุณ ได้การที่เราไม่ดูถูกตัวเอง และเลือกที่จะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีจะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง และพร้อมเผชิญหน้ากับโลกอย่างมั่นใจความเก่งของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะคุณคือคุณ และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครแทนที่ได้